ตุ๊กแกบุกโกดังนะครับ ต้องทำยังไงนะครับ มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ นี่ครับก็เป็น โกดังนะครับ เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วก็มันมีตุ๊กแกนะคนแพ็คของเขาก็กลัวนะเพราะมันจะกัด เพราะว่าตุ๊กแกนี่มันกัดแล้วมันไม่ปล่อยด้วยนะครับเนาะคนแพ็คก็ไม่กล้าแพ็คเนาะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาจับตุ๊กแกกันนะครับ มีขั้นตอนยังไงนะเดี๋ยวลองดูกัน นะครับ อยู่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวลองหาก่อนเลยบอกอยู่ในนี้อะ ตุ๊กแกตุ๊กแกอยู่ไหน มีเครื่องมือเหรอเดี๋ยวนะ รีวิวเครื่องมือก่อนได้ไหม
นี่ไงตัวนี้
เดี๋ยวดิ ไหน
เดี๋ยวแนะนำมาอีกทีดิ
ถอยดิ
ไหนพูดเอาเปิดเอาดิเอาเองเอาเองมันทำไม
อันนี้คืออะไรนะครับเนี่ย
นี่พี่
ที่จับครับ
นี่ก็
ที่จับเนาะ
ไม่นี่
ที่จับตุ๊กแกใช่ไหมฮะ
จับได้ตุ๊กแกงูได้ครับ
อ๋อนะครับนี่ครับเป็นที่จับ นะครับมันก็มีความยาวอยู่นะ ครับ ตุ๊กแกก็ได้งูก็ได้นะ ครับ เดี๋ยว กำลังหาตัวอยู่นะ เจอไหมครับ
เจอแล้วตัวนึง
เจอแล้วนะตัวหนึ่งนะครับ
หนีบได้ไหมพี่เอา
จะไม่ได้นี่มันหนีบได้ก็มันปลายมันใหญ่
เลื่อนไหม พี่
เดี๋ยวต้องเลื่อนถ้างั้นเดี๋ยวใจเย็น
เลื่อนตู้เหรอฮะ
ครับต้องขยับไม่งั้นจับไม่ได้
อ๋อ
ปลาย
นี่ครับแล้วก็มีนี่ครับ ถุงมือจับตุ๊กแกใช่ไหมฮะ
จับงูนะ
<laughs> จับงูก็ได้
เลื่อนไหมเลื่อนเอา
อย่าเพิ่งเลื่อนลังล่าง
ต้อง
เลื่อนบนก่อนก็ได้ เอาออกมาก่อน
ค่อยๆขยับนะเดี๋ยวมันไปที่อื่นต่อ
วิ่งหนี
เดี๋ยว ไม่ค่อยเลื่อนเอาออกมาโอ้ยออกไม่ได้อีกตรงนี้
ต้องเอาโต๊ะออกก่อนตู้ออกก่อนใช่ไหมฮะ
ออกไม่ได้ตรงนี้
นะเอาส่งมา
ต้องเอาตะกร้าออกก่อนนะฮะใช่
เลื่อนตู้ได้ครับ
จับได้แล้วเลื่อนตู้
อันนี้ตู้มันปิดตายพี่ เปิดไม่ได้
มันยกออกได้ครับ
แต่ต้องยกต้องเลื่อนตู้ออกมา
ยกออกได้ใช่
นี่เอาก่อน
เอาชั้นออกก่อนเนี่ยเดี๋ยวมันเลื่อนหล่นไม่ใช่แบบ
นี่แล้ว
ไปข้างไหนก็ไม่รู้
นี่ขึ้นมานี่เมื่อกี้เนี่ย
ลงมานี่แล้วลงมาเงี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ลงไปข้างล่างนั่นแหละ
เข้ารูตรง
อ๋อ
ถ้าตะปบไม่อยู่แล้วเป็นอย่างนี้แหละทีนี้
ยาวเลยคราวนี้ ไปแล้วฮะ
มีตัวเดียวเหรอ
มีตัวเดียว
เข้าข้างนี้ละ
นู่นนะพี่อ้นมุมเสานู่นเลย
โห มุมนู้นเลยนะ
อยู่ตรงพี่อ้นเนี่ยตรงเนี้ย เกือบถึงมุมเสาเนี่ยช่วงเนี้ย
นี่เหรอ
เนี่ยช่วงเนี้ย
ช่วงนี้
เข้ามาลึกอะ
ไม่ได้นี่มันมีตู้บังหมดเลย
ตู้บังหมดเลย
ตู้เพียบเลย
ขยายกันขยายพื้นที่
ว่าแล้ว
ขยายพื้นที่ก่อน
ไล่มันไปให้มันไป
เอาไม้ไล่ข้างบนได้ไหมพี่อ้น
ฮะ
ไม้ไล่ข้างบนหรือข้างบนเอาออกสักอันหนึ่งแล้วไม้แหย่ลงไป
เอาชั้นบนนี่ออกอะ
เอาแค่ชั้นเนี้ยมันเป็นแค่กล่องแค่นี้แล้วเอาบันไดแหย่ไล่ให้มาทางนี้ ออกสักกล่องเดียวเพราะอยู่มันอยู่หลังกล่องอ่ะ เอาไม้แย่ๆเอามาเอาเหล็กของเราอะ
ต้องเอาชั้นออกชั้นหนึ่งอ่ะพี่
ใช่มันมีขอบปูน
ต้องเอาชั้นเนี้ยออกชั้นหนึ่งก่อนนะอย่าชั้นนี้ก็ได้
มันก็ใกล้จะมาแล้วล่ะ
ฮะ
มันใกล้จะมาทางนี้แหละ
พี่เอาชั้นนี้ออกชั้นหนึ่งก่อนนะ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอา อันริมเลยนะ
ขยายพื้นที่ก่อน
อันริมติดเสาเลยนะ
เอาช่ องริมเลยเหรอ่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
เนย เนย
เปิดไฟไหม
เนย เนย
ว่า
มันมีตัวเดียวเหรอ
จริงๆอ่ะมีหลาย
อยู่ไหนอะ
ลองส่อง
นี่ชั้นเดียวอยู่ไหนอยู่นี้ใช่ไหม
อยู่ข้างล่างเลย
ข้างล่าง
ใช่มันชอบอยู่ข้างล่างมันแอบ
ยื่นไม้อีกหน่อยไหมพี่อ้วนยื่นเลย
เนี่ยมันยืดสุดแล้ว
หน่อยหน่อยหน่อยมา
ไม่โดน
ไม่หลุดหลุดหลุด มันตั้งหัวแหลมนี่นะ
ออกแล้ว
เฮ้ย เสียงจับเลยเหรอ
เรียบร้อ
ความอับ
ย
โอ้ย
เรียบร้อย
โอ้ย นี่ โอ้ยดูปากมาดิ <laughs> นะครับตัวมาเริ่มเลย
ยังหาไม่เจอเห็นตัวเดียวครับต้องเอามือจับก้น
นี่ครับ มันวิ่งมาแล้วก็จับเลยฮะ
เอาใส่ก้นกระสอบแล้วมือจับนะ
นี่โอ้โห
ย่อ
เฮ้ย
ใส่ก้นกระสอบแล้วมือจับ
เรียบร้อยครับ
เอาวางลงไปแล้วมือจับเขาเฟี้ยงเดี๋ยวมันสวนมือ แล้วนายความแล้ว
นี่ครับได้แล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เชี่ยวชาญมาก เสียวมากครับคนไทย <laughs> คนไทยลบนะครับ
เอาออกไปก่อนไว้ข้างนอกก่อนโล่งๆก่อน
น้องนิวมาดูเปล่า
ไม่ได้นะ
คอยคุมไว้ รวบนะ